ผมอยากร้องเพลงนี้ขอร้องเพลงนี้ได้ไหมพี่วรพลบอกอย่างเงี้ยร้องเพลงออดิชั่นแล้วเสียงปิ้งประเมินตัวเองใหม่แล้วว่าที่เรามั่นใจมาตลอดแล้วว่าเราอะมีมาตรฐานที่ดีแล้วมันไม่ใช่น้องที่เล่นเมื่อกี้เล่นก่อนพี่อะถือกีตาร์ขึ้นมาเล่นกันเลยมีโอกาสประตูเปิดแล้ว ทำสองอย่างเนี่ยมันไม่ดีทั้งสองอย่างลาออกแล้วเนี่ยมันทำให้เรามีเวลามากขึ้นช่วงที่ทำงานบริษัทเนี่ยเช้าเราต้องรีบตื่นไปทำงาน แล้วเลิกงานมา5 โมงเราต้องรีบกลับมาเตรียมตัวที่จะไปร้องเพลงกว่าจะร้องเพลงเสร็จมันก็ดึกเราก็ต้องรีบนอนเพื่อจะมีเวลานอนมากขึ้นเช้าได้ตื่นมาสดชื่นแต่พอทำจริงแล้วมันไม่สดชื่นที่จะทำงานกลางวันเลิกงานเราต้องรีบเตรียมตัวกลับไปร้องเพลงทำทั้งสองอย่างไม่เต็มที่บอกกับตัวเองเสมอว่าเราห้ามกระจอกเราอยู่ในเส้นทางการแข่งขันละพัฒนาตัวต่อไปอย่าหยุดขุนตัวเองมากขึ้นผลลัพธ์มันก็ดีตรงที่เราก็ยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักได้สำเร็จโดยที่มีรายได้มากกว่าที่ทำงานให้บริษัทการทำงานของเรามันไม่ใช่การทำงานอีกต่อไปละมันคือการสนองความต้องการของตัวเองโดยที่มีเงินเข้ามาของแถมจากที่เราคิดว่าโอ้ยเรายืนอยู่ตัวแล้วแต่มันก็มีความฝันที่เราจะเป็นศิลปินในสักวันหนึ่ง
อื ม อืม แถม ค่ะ
ก็มีครั้งหนึ่งได้รับการติดต่อจากรายการให้ไปออดิชั่นแล้วก็ไปออดิชั่นจากที่เราคิดว่าเราเจ๋งแล้วนะพอไปออดิชั่นปุ๊บจุดจุดเดียวเลยร้องเพลงออดิชั่นแล้วเสียงปิ้งประเมินตัวเองใหม่แล้วว่าที่เรามั่นใจมาตลอดแล้วว่าเราอะมีมาตรฐานที่ดีแล้วมันไม่ใช่ก็เลยตัดสินใจไปเรียนร้องเพลงเรารู้ความจริงมากขึ้นว่าสิ่งที่เราร้องมาเนี่ยบางสิ่งมันผิด
พี่ป๊อปมีอะไรอยากจะฝากให้กับน้องๆไหมในวันนี้ที่กำลังตัดสินใจตัวเองเนี่ยอยากจะทำในเรื่องของดนตรี
จริงๆทุกคนมีความฝันหมดอย่างตัวพี่เนี่ยภาพของตัวเองเนี่ยก็คือ ตอนเรียนไม่ค่อยเรียนนะจะมีสมุดที่เขาไว้ทำการบ้านเรียนในสมุดเนี่ยชอบวาดรูปนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงภาพในหัวของตัวเองคือยืนสะพายกีตาร์ร้องเพลงอยากเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นอะที่อยากจะบอกน้องๆก็คือหาตัวเองให้เจอ
หนูชอบร้องเพลงแต่ว่าหนูจะลาออกจากพิธีกรแล้วไปร้องเพลงได้ไหม
ถ้ามั่นใจว่าชอบร้องเพลงเราอะอดทนพอที่จะไปเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า มันก็ต้องมีเรื่องของการลงทุนทั้งลงแรงที่จะไปเรียนรู้เสียเวลาไปเรียน ถ้าหาไม่เจอลองทำสิ่งนี้ลองทำสิ่งนี้เมื่อมีโอกาสคว้าโอกาสลองทำดูก่อน โอกาสนั้นอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องได้เงินหรืออะไร แค่ได้ลองเข้าไปสัมผัสได้อยู่ในวงการนั้น มีความสุขกับสิ่งนั้นให้ทำต่อไป แต่ถ้าไม่ชอบตัดออกและให้เหลือแต่สิ่งที่ชอบแล้วลองเรียนรู้กับสิ่งนั้นว่าอันไหนคือตัวเรา เมื่อชอบแล้วลุยให้สุดครับ เรียนรู้มันเรียนรู้ให้ลึกซึ้ง ฝึกฝน การจะไล่รับโอกาสก็คือเราจะต้องเต็มตัวเราด้วย ไม่ใช่มีโอกาสแล้วก็จะเข้าไปรับอย่างเดียว พร้อมที่จะออกไปเผชิญโลกและกลับมาพิจารณาตัวเองก่อนว่า เราดีพอหรือยังที่จะไปนั่งตรงนั้น เราทำได้จริง แต่เราทำได้ดีเท่านั้นหรือเปล่า ยังทำไม่ได้ดีขนาดนั้น กลับมาฝึกฝนกลับมาเรียนรู้แม้กระทั่งว่านักดนตรีกลางคืนเนี่ยเขาเล่นเพลงอะไรกัน มันต้องรู้ด้วยว่าเขาเล่นเพลงอะไรกัน เขาจอยลูกค้ายังไง เขาพูดยังไง เขาใช้ไมค์ยังไง จริงๆเราคิดว่าเราพร้อมจริงเราค่อยขอโอกาส หรือการหาโอกาสก็คือถ้าเกิดมันไม่มีงานเข้ามาเราจะหาโอกาสขอแจม แต่เราต้องพร้อมจริงๆนะ อย่าไปใช้โอกาสเปลืองว่าไม่พร้อมแล้วขึ้นไปขอแจม แล้วมันทำให้งานพัง ภาพของงานพังมันจะถูกตราหน้าไว้เลยว่าอ๋อคนนี้เล่นอย่างนี้ คนนี้แบบนี้
อืม
ซึ่งมันจะมีผลต่อไปกับการที่เราจะเข้าวงการจริง ๆ ได้ประสบการณ์จากตัวเองก็คือเคยไปเล่นร้านเขาก็รับแหละ แต่เหมือนกับเรารักษามาตรฐานไม่ได้มาตรฐานเราต่ำลง จนในที่สุดร้านก็เอาเราออก แล้วมันมีวันหนึ่งหลังจากที่เราไปพัฒนาตัวแล้ว เรากลับมาที่ร้านร้านนี้วันที่เราเล่นวันนั้นอ่ะคนที่เขาประเมินเราวันนั้นอ่ะเขาก็นั่งอยู่ด้วย เล่นเสร็จเขาเดินเข้ามาหาเราเลยว่า เหมือนเคยเล่นร้านเขามา เขาจำได้ แต่ว่าวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะทำไมวันนี้เก่งขึ้นเราแบบเนี่ย มันคือรางว
อืมั
ลของการทุ่มเทมันอยู่ตรงนี้ไงว่ามันเป็นความชมจริงๆมันไม่ใช่ชมเพื่ออวยว่าโอ้เก่งอะดีดีดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไม่ใช่มันคือชีวิตจริงเวทีจริงที่เขาชมเราจริงๆว่าเราพัฒนาขึ้น โอ้โหประสบการณ์นี่มีประโยชน์มากมันทำให้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ฉลุยนักร้องที่เล่นกีตาร์ด้วยแล้วมักจะโดนงานที่แบบว่าคนเดียว
อืม
เอาคนเดียวงานชิวๆ budget เท่านี้แต่งานจะเอาเท่านี้
อืม ความคาดหวัง
ความคาดหวังมันต่างไปเรารู้อยู่แล้วประสบการณ์เนี่ยมันช่วยได้ตรงที่เดินเข้าไปเนี่ยเรามองออกแล้วว่ากลุ่มลูกค้าเป็นประเภทไหน
อืม
เราประเมินได้เลยว่าเขาต้องฟังเพลงแนวนี้มันทำให้เราสามารถปล่อยเพลงได้ถูกจริตกับเขาคือถ้าเราปล่อยเพลงแรกได้ถูกจริตนะหลังจากนั้นเราจะเล่นง่าย
อืม
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยเพลงไม่ถูกจริตคนฟังต่อให้เล่นดีร้องดียังไงอ่ะเขาก็ไม่ฟังโอ้นักร้องคนนี้เอาไม่อยู่เลยเล่นไม่ดีเลยเล่นไม่
มันก็จะเป็นที่บอกต่อ
ใช่ที่บอกต่อแล้วก็รวมไปถึงงานต่อๆไปที่เขาจะจ้างเราด้วย
อืม
ถ้าเกิดเราเล่นประทับใจตั้งแต่เดินเข้าไปในงานเลยว่าคนไหนคือผู้บริหารอันนี้ในลักษณะงานอีเวนต์นะอ๋อ วันนี้ผู้บริหารบริษัทนี้ทำธุรกิจอะไรชื่อบริษัทอะไรลูกค้าส่วนใหญ่เป็นวัยไหนรสนิยมเป็นยังไงเพื่อทำให้เขา enjoy กับเราคุณต้องสื่อสารและดึงเขาทั้งหมดเนี่ยเข้ามาโฟกัสที่คุณให้ได้ร้องเพลงให้จบจบไปเป็นเพลงผมว่ามันก็ไม่ต่างจากการเปิดเพลงให้เขาฟัง
กว่าจะมาเป็นบูบูชาแบนด์เนี่ยมาตรงนี้ได้ยังไง
มี organize เจ้าหนึ่งจ้างไปเล่นที่เซ็นทรัลพระราม 9แต่ว่าค่าตัวไม่ค่อย match กับงานไม่อยากรับแล้วก็ปักเสนอเอาคนนี้ไปแทนไหมพี่คนนี้ไปแทนไหมอะไรเราก็ส่งคนไปแทนแล้วมันเหลืออีกวันหนึ่งวันอาทิตย์เขาก็เอ้ยพี่ยังไม่ได้คนวันอาทิตย์เลยว่ะเราก็บอกว่าโอเคได้ครับพี่เดี๋ยวผมหาให้ก็บอกเอ้ยพี่ไม่อยากได้ใครพี่อยากได้ป๊อปอะมาให้สักวันหนึ่งอ๋อโอเคเราก็รับปากแบบช่วยก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นไปเล่นเปิดให้วงสินเจริญเขาก็มาเขาก็เห็นเรานั่งดูเขาอยากรู้ว่าสินเจริญเขาเล่นยังไงถึงมีงานนั่งดูไปสักพักพี่บอมชวนน้องที่เล่นเมื่อกี้เล่นก่อนพี่อ่ะถือกีตาร์ขึ้นมาเล่นกันเลยนี่โอกาสประตูเปิดแล้วเราหิ้วกีตาร์ขึ้นไปทำสิ่งที่เรารักอ่ะเสร็จก็โอเคได้ทำความรู้จักพี่เขาเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าโอเคได้เป็นเพื่อนกับพี่เขาแค่นั้นก็ดีแล้วอยู่ๆพี่บอม inbox เข้ามาว่าสวัสดีครับน้องป๊อปครับพี่บอมนะครับวันนี้ว่างไหมพี่จะชวนไปทำจิตอาสาช่วยคนตาบอดคำว่าจิตอาสามันคือตัวเราอยู่แล้ววันนั้นเรามีธุระผมว่างครับเราปัดธุระไปวันอื่นเลย ว่างครับพี่ว่างมาเลยพี่ให้ทำอะไรปุ๊บนักกีตาร์อะคูสติกระดับต้นๆของเมืองไทยแล้วเราได้เล่นเคียงข้างเขาอะศิลปินมืออาชีพระดับประเทศเขาเล่นกันอย่างนี้นี่เองสิ่งที่เราคิดว่าเราเก่งมามันถูกล้างหมดเลยมีคำพูดหนึ่งพี่บอมพูดบอกว่าพี่จะดันชื่อเสียงน้องโคตรดีใจเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ทำกิจกรรมกันต่อเนื่องจนวันหนึ่งก็กลับบ้านไปพี่บอมก็แต่งเพลงเพลงหนึ่งแล้วพี่บอมก็โทรมาป๊อปพี่แต่งเพลงนี้ไว้อะพี่อยากให้ป๊อปร้องเพลงนี้
เพลงอะไรคะ
เพลงโชคดีที่มีเธอครับแต่งมาสำหรับป๊อปถ้ามันคือชุดสูทที่จะไปงานสักงานหนึ่งเหมือนกับเป็นชุดที่ตัดมาให้พอดีกับสรีระของพี่
ของเราเป๊ะ
ทุกอย่าง เพลงนี้ต้องเราโดยที่ reference จากพี่พลพล sense ของการทำเพลงนะแล้วพี่บอมก็ไลฟ์สดเพลงนี้แล้วเชื่อไหมว่าคนที่ inbox เข้ามาในคอมเมนต์ไลฟ์สดของพี่บอมอ่ะก็คือพี่พลพล
ได้ผล
ได้ผลก็คือพี่บอมแต่งให้พี่โดย reference พี่พลพลแล้วพอพี่พลพลฟังเพลงนี้พี่พลพล get แล้วว่ามันเหมือนเป็นเพลงของเขาอ่ะแกก็พี่บอมครับผมอยากร้องเพลงนี้ขอร้องเพลงนี้ได้ไหมพี่พลพลบอกอย่างเงี้ยก็เลยได้ทำเพลงโชคดีที่มีเธอเป็น2เวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชันของพี่กับพี่พลพลก็คิดว่าโอเคก็แค่ทำเพลงให้เราอยู่ซ้อมวงบูชา เราก็ได้ซึมเข้าไปจนเป็นสมาชิกในวงบูชาเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็แต่งมาให้รับผิดชอบอีกเป็นโอกาสดีที่เมื่อเราได้ไปอยู่ในกลุ่มดนตรีที่แบบกล้าพูดว่าเป็น world class music วงบูชาเนี่ยใส่ใจในเรื่อง part ของดนตรีที่
ทุกส่วน
ทุกสัดส่วนการแต่งเพลงจะต้องฉีกมีความเฉพาะตัว
ระดับโลก world class แต่ว่าสามารถที่จะเอามารวมตัวและทำให้เกิดผลงานเพลงที่แบบยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของไทย
ใช่ มันยิ่งใหญ่นะการที่เราได้มาอยู่ในวงที่แบบ World Class แบบนี้ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงที่ World Class อย่างเงี้ยต้องพัฒนาตัวของเราให้ขึ้นไปทันพวกเขาด้วย
อืม อืมเดี๋ยวเย็นนี้เราไปฟังเสียงของพี่ป๊อปกันดีกว่าดีไหม
ครับ ได้เลยครับได้เลย
อืม ตอนนี้รู้สึกว่าหิวแล้วอะอยากจะไปหาอะไรทานกันก่อนพักกันก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อกับพี่ป๊อปจากบัวบูชาแบนด์
ได้เลย ครับผม